สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในหัวข้อเรื่องสินค้าออนไลน์และสินค้าในตลาดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซีคอนบางแค เดี๋ยวขอเชิญพิธีกรสองคนไปสัมภาษณ์แต่ละคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาถามกันนะคะขอสอบถามหน่อยนะคะว่าสินค้าในออนไลน์กับสินค้าในตลาดมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
คิดว่าสินค้าในออนไลน์มีความสะดวกสบายมากกว่าค่ะแบบว่าเราสั่งของใช่ไหมคะแล้วก็ บอกที่อยู่เขาไปแล้วเขาก็มาส่งของแต่ ในตลาดก็มีข้อดีที่แบบว่าเราก็ถามเขาได้แน่นอนว่าสินค้านั้นมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันแบบดีมันแบบมีคุณภาพอะไรประมาณเนี้ย
หนูจะมาสอบถามว่าสินค้าในตลาดกับสินค้าออนไลน์มันแตกต่างยังไงช่วยบอกความคิดเห็นหน่อยนะคะ
ก็ประมาณว่าสินค้าในตลาดก็จะแบบมีทั่วไปเดิมๆเราก็ต้องไปเดินหาเอาอย่างเงี้ย บางคนเสียเวลาอย่างเงี้ยแต่สินค้าออนไลน์ก็จะแบบว่าเลือกได้เลยไม่ต้องไปไหนก็อยู่กับที่ก็เลือกได้ง่ายต่อกับ จัดส่งแล้วก็เลือกหาอะไรเงี้ย
ระหว่างสินค้าในตลาดกับสินค้าออนไลน์แตกต่างกันยังไงเหรอคะ
สินค้าในตลาดนะคะก็คือ ก็จะเป็น feel แบบว่าเราสามารถเดินไป หน้าร้านได้เลยเป็น in store ได้เลยแล้วก็สินค้าออนไลน์ก็คือเราสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้หรือว่าดูออนไลน์ได้อะไรอย่างงี้
พี่ชอบแบบไหนมากกว่าคะ
โอเคถ้าเป็นตัวพี่นะพี่ชอบแบบว่า ออนไลน์มากกว่าเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไปที่หน้าร้านก็ได้เราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยแบบว่าดูทางเน็ตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว การเขาเรียกว่าอะไรการขนส่งหรือว่าการมาส่งของที่บ้านสมัยนี้ก็คือ มันก็รวดเร็วอะเนาะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกดูดีๆด้วย แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ มันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือเราไม่สามารถดูรู้สินค้าของจริงได้เลยถ้ามันจะเป็นข้อดีข้อเสียต่างกันอะไรเงี้ยถ้าเราไปที่หน้าร้านก็คือเราจะ รู้ของจริงก่อน เราสามารถจับต้องได้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าออนไลน์อะเราต้อง ศึกษามาก่อนแล้วแหละว่าเราต้องการชิ้นนี้เราเทียบราคาหรืออะไรนู่นนี่เราก็สั่งได้
สวัสดีค่ะหนูจะมาสัมภาษณ์งานเรื่องสินค้าในตลาดกับสินค้าออนไลน์ค่ะว่าพี่ควรมีความคิดเห็นยังไงคะว่ามันแตกต่างกันเพราะอะไร
ถ้าในออนไลน์นะคะมันก็ซื้อง่ายแต่ก็ต้องเสี่ยงอะค่ะเสี่ยงว่าจะได้ของดีไหมจะโดนหลอกหรือเปล่าแล้วกี่วันมันจะมาถึงบางร้านบอกว่า3 วันแต่ก็อาทิตย์หนึ่งหรือบางครั้งเดือนหนึ่งหรือบางครั้งไม่มีของเลยเจอมาเยอะอะค่ะ ถ้าว่ามาเดินในนี้มันก็หยิบได้ ว่าไซส์ไหนไซส์ไหนบอกแม่ค้าได้อะไรได้มันก็จะดีกับตัวเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูจะมาสัมภาษณ์งานเรื่องสินค้าในออนไลน์กับสินค้าในตลาดว่าพี่ชอบมีความคิดเห็นยังไงแล้วว่าพี่ชอบสินค้าออนไลน์เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสินค้าออนไลน์ที่ชอบเพราะว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอก
แล้วสินค้า
คือ ส่วนสินค้าที่แบบ กรณีที่เราออกไปซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะตลาดค่ะ
มันก็จะดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถได้เห็นของจริง
แล้วพี่ชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
มันก็แล้วแต่ช่วงนะ <chuckles> แต่ส่วนใหญ่หลังๆมาก็จะชอบออนไลน์มากกว่า
แล้ว อ๋อค่ะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ซื้อสั่งซื้อมันสะดวกกว่า
อ๋อค่ะ อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลสรุปมาแล้วค่ะ จากการที่ไปสัมภาษณ์ผู้คนมานะคะ ได้มีความคิดเห็นว่าคนส่วนใหญ่นะคะ มักจะชอบซื้อสินค้าออนไลน์มากกว่าสินค้าในตลาดค่ะ เพราะว่ามันมีความสะดวกสบายมากกว่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ